วันนี้มาชี้เป้าซูชิร้านอันดับต้นๆของคนท้องถิ่นฮอกไกโด ซึ่งนักท่องเที่ยวยังไม่รู้นะครับ และนี่คือที่ตั้งของร้านครับ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ร้านนี้ชื่อว่าฮานามารุครับ และสาขาที่พามาในวันนี้ก็คือ Cocono ซูซูกิโนะ ถ้ามาจากทางเดินใต้ดินก็ง่ายมากๆครับ สุดทางเดินใต้ดินปีกทางด้านซูซูกิโนะก็จะถึงห้างนี้พอดีเลยนะครับ Cocono ซูซูกิโนะเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปที่ร้านว่าพิกัดอยู่ไหน ทำแบบละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมดูรีวิวช่องอื่นนั้น ผมเสียเวลาหาตั้ง 6 ชั้นครับกว่าจะเจอ ผมก็เลยทำแบบละเอียดให้เพื่อนๆสามารถหาร้านได้ง่าย ๆนะครับพอถึงที่ร้านแล้วครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำนั่นก็คือการกดบัตรคิวก่อนว่ามากี่ท่าน ถ้าต้องการความรวดเร็วให้แยกกันนั่งเดี่ยวนะครับ ก็จะรวดเร็วกว่า หลังจากนั้นครับให้ใช้โทรศัพท์มือถือสแกน QR code บนใบเสร็จครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันเด้งขึ้นมา ให้เรารู้ว่าใกล้ถึงคิวเราแล้วหรือยัง แต่ว่าต้องคอยดูเอาไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อน 10 นาที ที่คิวเรากำลังจะมาถึง แล้วก็ถ้าเกิดไม่มาเขาก็จะข้ามคิวเราทันทีนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เข้ามาในที่นั่งแล้วได้ใช้บริการแล้วอย่าเพิ่งตกใจกับเมนูภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ง่าย ๆ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะนิยมสั่งครับ จะไม่นิยมหยิบจากสายพานเพราะจะได้ของที่สดใหม่กว่า ให้คุณหยิบกระดาษหน้าโต๊ะของคุณนะครับ และนี่คือเลขโต๊ะของคุณครับ ต่อมาเป็นเลขออเดอร์ที่คุณต้องการจะรับประทานให้เขียนลงไปช่องนี้ ให้คุณนำตัวเลขบนเมนูส่วนนี้ครับเขียนลงไปในกระดาษในช่องดังกล่าว บรรทัดต่อมาคือจำนวนชิ้นที่ต้องการรับประทานครับ และสุดท้ายครับคือช่องว่าต้องการวาซาบิหรือไม่ ถ้าต้องการให้เว้นเอาไว้ไม่ต้องการอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็ให้ติ๊กถูกตรงด้านหลังก็จะไม่มีวาซาบิครับ มาครับช่วงเวลาที่จะมารีวิวกันแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่ารสชาติอยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ผมก็เลยเป็นกลางที่สุดครับ จัดเมนู special ในวันนั้นมาอย่างละ 2 ชิ้นไปเลย มีน่าเลยครับว่าทำไมร้านนี้ถึงเป็นร้านอันดับหนึ่ง ทุกเมนูที่เป็นเมนู special วันนั้นอร่อยหมดเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ส่วนตัวผมชอบปลาหมึกน้อยที่สุดนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆ ผมก็สั่งมาด้วยที่นอกเหนือจากเมนู special แต่อันดับหนึ่งผมให้อาซูจิปลาคอสครับ จากฮอกไกโด อร่อยมาก สั่งซ้ำ อันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะครับ ร้านนี้ได้คะแนนจากผมไปเลย 10 เต็มทุกด้านเลยครับ ความสด ปริมาณ และความคุ้มค่า ผมกินจนอิ่มมากๆเลยนะครับ แล้วก็จ่ายไปในราคาที่ถูกมากๆ ทานเสร็จก็จะมี QR code อันนี้ให้เราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับ กดถูกใจกดติดตามกันไว้นะครับ และผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆทุกๆครั้งที่ได้ไปเจอโมเมนต์ดีๆครับ